ที่รักค่ะ หนูขอเงินไปซื้อกระเป๋าหน่อยค่ะ
ได้เลยครับบี เดี๋ยวเขาโอนให้สี่หมื่นนะ
พี่ต้องเก็บเงินไปขอเราแต่งงานไง
แก่แล้วยังจนอีกนะอีกบ คนแบบเนี้ยเราจะเก็บไว้ทำไมเนี่ยเฮ้ยแต่ว่า มันมีที่ดินหลายร้อยไร่เลยนะเนี่ย ใครมาแต่เช้าเนี่ย
นิวนิว
พี่กบมาทำไมวะเนี่ยฉันยังไม่ได้แปลงร่างเลย
เรียบร้อย สวยสมกับเป็นน้องนิว มาทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ ฉันเกือบ
เกือบอะไรเหรอจ๊ะ
อะเกือบออกไปหาพี่ไง เพราะทนคิดถึงพี่ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยพอดีเลย ดีนะว่าพี่มาก่อน ไม่งั้นอ่ะ พลาดกันแน่
มาเข้ามาบ้านก่อนมาเร็ว ไม่ได้นะ อย่าแตะต้องกระจกของฉัน
ทำไมล่ะ ทำไมถึงหวงขนาดนั้น กระจกนี้มันมีดีอะไรเหรอ
มันก็แค่กระจกอะพี่ ไม่มีอะไรหรอก
เหรอ งั้น
เฮ้ย ใครอยู่ในกระจกวะ
ใครพี่ อะไรใคร
มันมีคนอยู่ในนี้
ชิบหายแล้ว กระจกก็ใช้กับผู้ชายได้เหรอเนี่ย
เธอบอกความจริงมานะ เรื่องกระจกเนี่ย หรือว่าที่จริงแล้ว มันมีผี
<laughs> ใช่จ้ะพี่ ฉันก็เลยไม่อยากให้พี่ยุ่งกับมันไง
ถ้างั้น พี่ไม่ยุ่งแล้วกับกระจกเนี่ย
<laughs>
ใครมาวะ เธออยู่บ้านคนเดียวไม่ใช่เหรอ
คนส่งของมั้ง พี่จ๋า ไฟบนห้องหนูมันเสีย พี่ไปช่วยดูหน่อยสิ
เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
ชิบหายแล้ว รถไฟสองคันชนกัน
นิวคิดถึงนิวที่สุดเลยอ่ะ
อ้าวเขาคิดถึงตัวเอ ง
นี่รองเท้าใครเหรอ
อ่ะรองเท้าของช่างไฟนะพี่
อ๋อ นึกว่านิวคนสวยเนี่ยแอบมีชู้ซะอีก
อืมจะบ้าเหรอ ฉันน่ะรักพี่คนเดียว
น้องนิวจ๋าไหนไฟจ๊ะ
อ๊ะ พี่ทั้งสองคนฟังฉันก่อนนะคะ
นี่มันไอ้ ผีผีที่อยู่ในกระจกเนี่ย
ส่วนแกก็เป็นชู้ของนิวใช่ไหม
ชูบ้าอะไรล่ะ ฉันอะผัวน้องนิวเว้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย หยุดหยุดหยุด โอ้ย
นิวขอโทษนะพี่ ฟังนิวก่อนนะ
นิวอะไรแก่ขนาดนี้
แล้วแกเป็นใครเนี่ย แล้วนิวของฉันหายไปไหน
นี่นิวไง
เฮ้ยปล่อย
เออนิวเองนิวนะนิวนิว
นิวบ้าเลยอีสกปรกแก
นิว นิวของพี่
ที่รักขา
ใครนิวคะ ใครที่รักคะ แล้วพวกคุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
เออนี่บ้านนิวไม่ใช่เหรอ
ใครชื่อนิวคะ ฉันชื่อยิ่งรักค่ะ คุณแม่บ้านคะ รบกวนพาเขาสองคนออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ